อะไรครับเนี่ย
คุณคะปิดประตูเร็วค่ะ เร็ว
เห็นผู้หญิงสองคนผ่านมาทางนี้มั้งปะ
ไม่เห็นครับ มีมีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเปิดประตูดิวะ เฮ้ย
พวกคุณหาที่แอบมาเร็ว ผมบอกผมไม่เห็นไงครับจะเอาอะไรกับผมอีกครับ
เปิดก่อนเปิดประตู
ถ้าคุณยังตะโกนไม่เลิกอ่ะผมมาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าคุณบุกรุกนะครับ
ออกมาได้แล้วครับผู้ชายคนนั้นน่าจะไปแล้ว
ฉันกับแม่ต้องขอบคุณคุณมากนะคะ
ถ้าไม่ได้คุณน่ะเราสองคนแม่ลูกคงแย่แน่ๆเลยค่ะ
ว่าแต่ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงตามหาตัวพวกคุณสองคนล่ะครับ
พวกเราคิดว่าเขาคงแอบชอบเราสองคนแม่ลูกอะค่ะเขาก็เลยตามเรามา
ฉันไม่อยากคิดเลยอะค่ะถ้ามันเจอพวกเรา มันจะทำอะไรพวกเราบ้าง พูดแล้วก็ ขนลุก
งั้นพวกคุณไม่ต้องกลัวนะครับพวกคุณอยู่ในห้องนี่แหละครับปลอดภัยแน่นอน งั้นเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้นะครับ
คุณนี่ดูอบอุ่นจังเลยนะคะ
พวกเราหิวจังเลยค่ะในห้องเนี้ยมีอะไรให้กินบ้างไหมคะ
อ๋อมีมีมีขนมอยู่ครับเอาไหมครับเดี๋ยวผมไปหยิบให้
พวกเราไม่ชอบกินขนมหรอกค่ะแต่ พวกเราอยากกินอย่างอื่นมากกว่า
งั้นเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมไปซื้อข้าวให้ข้างล่างมันมีพวกอาหารตามสั่งขายอยู่ครับ แต่พวกคุณไม่ต้องกลัวนะครับถ้าผมออกไปแล้วเนี่ยพวกคุณล็อกประตูได้เลย ถ้าผมกลับมาผมค่อยเปิดเอง
งั้นก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำอะไรผู้หญิงสองคนนั้นอะ
อะไรของมึงวะ
แล้วผู้หญิงสองคนนั้นอยู่ไหน
กูก็หามันอยู่นี่ไง เดี๋ยวนะ นี่มึงหลอกกูเหรอ
เอ้า
มันไปไหนกันแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ผมให้พวกเขาอยู่ในห้องนี่แหละครับ แล้วผมลงไปซื้อข้าวมา
มึงให้มันสองตัวเข้ามาในห้องเหรอ เรียบร้อยมึงโดนแล้ว มึงรีบไปหาเลยนะของมีค่าในห้องมึงอ่ะมีอะไรหายเปล่า ไอ้ผู้หญิงสองคนนั้นน่ะมันเป็นขโมย มันเอาของกูไปจนเกลี้ยงเลยเนี่ย